สวัสดีครับกราบเรียนอาจารย์อภิชาแดงจำรูนนะครับ กระผมนายสหรัฐพลน้อยรหัสนักศึกษา 6504013944 นะครับสำหรับการศึกษารายกรณีหรือ Case Study นะครับผมก็ได้เลือกศึกษาในกรณีของเด็กชาย A นะครับที่เป็นนามสมมุตินะครับเขาเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีสติปัญญาดี แต่ว่าเขาจะขาดในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ แล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงในชั้นเรียน ซึ่งคือจากการสังเกตแรก ๆ ที่เข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียน ก็ได้เห็นพฤติกรรมเขาหลาย ๆ ครั้งเขาก็ชอบที่จะใช้ความรุนแรงกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการที่บางครั้งเขาไม่พอใจอะไรอย่างเช่นเมื่อจัดกิจกรรมที่ให้เขาตอบคำถาม เขาก็จะถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยตอบคำถามได้ไม่ถูกหรือว่าเล่นกิจกรรมที่มีการแข่งขัน แล้วเขาเนี่ยไม่ได้ผลที่ชนะเขาก็จะรู้สึกว่าไม่พอใจ เขาก็จะใช้อารมณ์ต่างๆ นานาบางครั้งก็ร้องไห้ระหว่างการจัดกิจกรรม ซึ่งตัวนี้ครับเล็งเห็นว่าถ้ายังเกิดปัญหาตรงนี้อยู่ชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในชั้นเรียนเขาปัญหาในชั้นเรียนมันก็ยังเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาเกิดปัญหาที่เขาไปใช้ความรุนแรงในสังคมนะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะอาจจะส่งผลที่ไม่ดีต่อชีวิตเขาครับ อันนี้ก็เลยผมก็เลยเล็งเห็นว่าก็อยากที่จะศึกษาพฤติกรรมของเด็กคนนี้ แล้วก็มีส่วนช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ และผมก็เลยได้ศึกษาแล้วก็เห็นพฤติกรรมของเขาก็เลยได้ใช้วิธีการในการ ได้ใช้วิธีการโดยการแรก ๆ เลยนะครับแรก ๆ ผมก็ได้ใช้วิธีการในการที่จะแรก ๆ ที่ผมเข้าไปสังเกตในสัปดาห์แรกเลย เขาเนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่ไม่นิ่ง เป็นเด็กที่รู้สึกว่าเมื่อเราเข้าไปสอนเนี่ย เขาจะต้องวาดภาพระบายสีตลอดเวลา อยู่ไม่นิ่ง เอาดินสอ เอาปากกา เอาอะไรบ้างมาเล่นต่อมีอะไรนานาในห้องนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้วิธีการเดินเข้าไปถามว่าทำไมเขาถึงเล่นแรกๆเราก็ยังไม่รู้เนาะ เราก็เข้าไปสอบถามเขาว่าทำไมเขาถึงยังเล่นกล่องดินสออยู่นะครับ และพอไปถึงสัปดาห์ที่ 2 ที่ได้บันทึกไว้นะครับ ก็เห็นว่าเขาเนี่ยจะชอบใช้อารมณ์นะครับในการแก้ไขปัญหา ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเช่นคำตอบ ถ้าสมมุติว่าเราถามคำถามในหนึ่งคำถาม เช่น สัตว์อะไรมีสี่ขา สมมติว่าเพื่อนตอบแมว สุนัขต่างๆ แต่ว่าคำตอบเขาจะยึดว่าเขาตอบแค่สุนัขอย่างเดียวครับ เราก็จะ ตอนซึ่งผมก็จะใช้วิธีการที่เข้าไปถามเขาว่า ทำไมถึงยึดคำตอบนี้ และทำไมถึง มีพฤติกรรมที่แกล้งเพื่อนนะครับ ซึ่งเราก็ใช้วิธีการที่ มันหลากหลาย แล้วก็ ผมก็ใช้ในเรื่องของวิธีการเสริมแรง เสริมแรงไม่ว่าจะเป็นการเสริมแรงทางบวก ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าในคาบเรียนเขาเนี่ย ไม่แสดงพฤติกรรมที่ ไม่ดีในชั้นเรียน เราก็จะให้ดาวไว้ ถ้าเกิดครบ 5 ดาวต่อครั้งเนี่ย ก็จะมี นำมาแลกของรางวัลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงของการ สอนหรือว่าการทำงาน แทนที่ว่าเขาเนี่ย จะได้นั่งอยู่กับที่ ได้ไปแกล้งเพื่อนคนนั้น แกล้งเพื่อนคนนี้เราก็ให้เขาเนี่ยช่วยแจกใบงานระหว่างเรียน นะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยเหลือครูในการแจกใบงานต่างๆ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ แล้วเวลาที่โหวตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะให้เพื่อนเห็นความสำคัญของเขาว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้ห้องเรียนนี้น่าอยู่ อย่างเช่น ถ้าเป็นการจัดกิจกรรมกลุ่ม เราก็จะให้เขาไปมีบทบาทในกลุ่ม อย่างเช่นเขาเป็นคนที่พูดมาก พูดบ่อย ก็จะให้เขาเนี่ย เป็นตัวแทนในการที่จะนำเสนองาน แต่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเพื่อน แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ซึ่ง หลังๆมาครับ จากการที่ผมใช้วิธีการต่างๆมากมาย แล้วก็ เห็นถึงพฤติกรรมของเขาที่เปลี่ยนไป ก็รู้สึกว่าเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น ก็จะส่งผลต่อตัวเขา แล้วก็อาจจะส่งผลให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับการนำเสนอ Case Study ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ ที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่หาวิธีการต่างๆนานาที่จะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาในการสังเกตพฤติกรรมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ